ครับทุกคนผมเป็นแม่ร้องอยูนะครับวันนี้ผมนำง้ากีตาทีอาวันนะครับซิงเกิลของตัวเองเนี่ยมาให้เพื่อนๆวงเก่าเจอแล้ครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันสดๆนะครับพี่เทพนักร้องนำนะครับขณะนี้นะครับพี่เทพกำลังจะเจอกีตาร์ชากทีอาวันอยู่นะครับผมเราไปดูบรรยากาศกันสดๆเลยครับ จ้าไอเขาประมาณนี้นะครับมันไหมสบายได้ไหมต่าหน่อยนะก็ดีครับดีครับเล่นง่ายเลยฮะเล่นง่ายเลยนี่มันคือรุ่นอะไรฮะเนี่ยอ่ารุ่นชาร์กทีอาวันนะอ๋อนี่เป็นของออย่งเลยอ่าใช่โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยอ่าใช่ไม่ธรรมดาเลยันซื้อจำหน่ายอะไรได้ที่ไหนเนี่ย อ๋อก็หาสั่งได้เลยแต่ว่าตอนนี้ต้องรอคิวคอดข้างนานอ๋อต้องต้องต้องออเดอร์มาก่อนผลิตได้อ่าใช่เลยอ๋อดีครับดีครับหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยบาทเอาราคาแต่ได้ธรรมดาไม่ไม่แรงมากอันนี้เป็นน้ำเล็กๆครับใช้ไวเลสด้วย แน่นมากนะฮะวงนิยมน่าจะขายดีนอนาคตไปต่อ่ต่อนะครับคุณต่อมือกองกล้ลังเตรียมตั้งอยู่นะครับเดี๋ยวเจอมนครั้งแรกเลยอันนี้จะครั้งแรกจริงนะเพราะว่าไม่ได้เป็นตอมาคือติดไม่ผานเลยครับเราะฉะนั้นะครับมานะครับตามที่บอกนะครับอันนี้คือจับสดๆนะครับนี่นะฮะเว่าความรู้สึกความมันนะจะล็อกขนาดไหนนะมาเลยไม่ล็อกไปดีไม่ล็อกเสียงคีย์เหรออะเดี๋ยวผมจะเอาเสียงคีย์ให้นะครับ เป็นยังไงบ้างเสียงคีนมันเหมือนเฟนเดอร์เลยนะอาเปลี่ยนไหมะเป็นนุ่มๆก็ได้ีจริงๆครับ อ่านะครับต่อก็เป็นแนวนุ่มๆนะฮะก็ตามสไตล์เลยตอนนี้ครับ้วยเนื่องด้วยวัยอ่ะโตขึ้นนะครับความร็อกอาจจะดูแผ่วลงไปนะครับแต่ว่าความนุ่มเนี่ยความหล่อความสุขุมเนี่ยมันมานะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นคลิปสดๆนะครับในการนำชาร์ทีอาวันนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับวงเก่าเนี่ยโอ้โหสมัยทําเพลงเล่นยังคืนเนี่ยนานมากๆนะครับอ่าวันนี้ก็จบที่ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ